ทฤษฎีว่า no understanding เนี่ย ฉันไม่เข้าใจเธอและเธอไม่เข้าใจฉันน่ะมันจะมีโทษอย่างไร เขาเรียกว่า ในทฤษฎีนี้เราจะพูดถึงว่าการเข้าใจหรือ understanding เนี่ยตอนนี้จะพูดถึง understanding คือการเข้าใจก่อนในตัวเนี้ยทฤษฎีตัวเนี้ย ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ ของสังคมเราชอบมองข้าม ตราบใดเมื่อเราตกผลึกว่าฉันไม่เข้าใจเธอ เมื่อไหร่แหละ นั่นน่ะปัญหามันจะตามมามากมาย ในทฤษฎีในวันนี้เราจะพูดถึงว่าปัญหามันเกิดขึ้นอะไร อย่างเช่น เราจะพูดคำว่า พูดประโยคนะประโยคเนี่ย ในประโยคเหมือนเปรียบเหมือนชีวิตเนี่ยในทั้งประโยคนะ ประโยคนี้เปรียบเหมือนชีวิตเลยฮะทั้งชีวิตเลยทั้งประโยคเนี่ย ซึ่งว่า ผมจะพูดว่าผม สงสาร กัมปนีเห็นไหมสงสารกัมปนี ผม สงสาร กัมปนี กัมปนีนะฮะกัมปนี มากๆเนี่ย ไอ้คำว่าสงสารทั้งหมดทั้งประโยคเนี่ยเราเคลียร์นะ คำว่ากัมปนีตัวเดียวเนี่ยทำให้เราเนี่ย ทั้งชีวิตเนี่ยทั้งประโยคเนี่ยเราไม่เข้าใจ เราจะสงสัยจิตเราจะอยู่ตรงเนี้ยอยู่แค่ว่ากัมปนีกัมปนีใจเราจะอยู่ตรงเนี้ย เมื่อไม่มีใครมาอธิบายให้เราฟังเนี่ยคำว่ากัมปนีแปลว่าอะไร เราก็จะเกิดความสงสัยมันจะสะสมสะสมไปเรื่อยๆวันนี้ทั้งวันอ่ะ วันนี้ทั้งวันหรือทั้งชีวิตเนี่ยเราจะพูดแต่คำว่ากัมปนีกัมปนีกัมปนีเนี่ย ไอคนที่ฟังเนี่ยไอการสื่อสารเนี่ยเขาเรียกว่าการสื่อสารสองคนเนี่ยไอ คนที่ฟังอ่ะคนที่ฟังก็คือเหมือนไม่เข้าใจมันเหมือนโยนลูกบอลให้กันอ่ะเหมือนทุกคนหนึ่งว่าสงสัยมันอะไร ประโยคทั้งประโยคนี้มันเหมือนชีวิตเราเลยนะครับ ทำให้เราเกิดปัญหามากมายในตรงนี้ว่า เมื่อ no understanding มันนำไปสู่คำว่าประโยคนี้ เพราะนั้นวิธีการเคลียร์ชีวิตเนี่ย กัมปนีถ้าผมพูดวันนี้ทั้งวันหรือทั้งชีวิตเนี่ย พูดแต่เรื่องกัมปนีกัมปนีเราก็จะไม่เข้าใจว่ากัมปนีคืออะไร ผมสงสารกัมปนี แต่ถ้า ผมอธิบายว่ากรรมนีแปลว่า คนจนหรือคนลำบากนะคนลำบาก คนจนหรือคนลำบากเราก็เข้าใจเพราะฉะนั้นคนสงสารใครสงสารคนจน เนี่ย ประโยคนี้เราก็กลายเป็น understanding ชีวิตคุณก็จะคลายเหมือนชีวิตเรา เหมือนกัน นี่คือทฤษฎีหนึ่ง